สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ลงพื้นที่นะคะ วันนี้เราลงพื้นที่โดยตรงเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าของสวนนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ ให้เราดูแลนะคะ ทองล้นนะคะ 835 นะคะ วันนี้ ลงพื้นที่นะคะ 50 กระสอบนะคะ นี่คือสวนยางนะคะ วันนี้เราจะมาฟื้นฟู สวนยางนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดประมาณ 20 กว่าไร่ได้นะคะ เป็นพื้นที่บนภูเขานะคะ ต้นยางนะคะ เจ้าของสวนเขาบอกว่าหลายปีแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะ ผลผลิตก็ได้น้อยนะคะ ปีนี้ก็เลยให้เรามาดูแลนะคะ ต้นยางอายุประมาณน่าจะสัก10 กว่าปีนะคะ 15 ปีได้ไหมเนี่ย น่าจะสัก15 ปีได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะยาง เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันในตอนต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่เป็นภูเขานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ